ไม่เท่านั้น
เด็ก ไม่แค่นั้นนะ
อืม
เด็กอักษรสถาบันหนึ่งเด็กคณะอักษรสถาบันหนึ่ง
ค่ะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าเด็กอักษรเป็นยังไง
เอาแถลงการม็อบมาแปลเป็นภาษาต่างประเทศรวมทั้งสิ้น 21 ภาษา
21 ภาษาให้มันเห็นฝีมือบ้างว่า เด็กอักษรที่อยู่ในม็อบเนี่ยเขาก็มีความสามารถขนาดไหนอย่างไร
คืออย่างนี้มันเริ่มมาจากเข้าใจว่ามันเริ่มมาจากมีคนแย่ก่อน
อืม
ใครเรียนอักษรสถาบันไหนก็แล้วแต่ ช่วยแปลแถลงการม็อบเป็นภาษาต่างประเทศ
ต่างๆอืม
จะได้แพร่หลายสู่สากลจะได้ปรากฏตัวตนของเราสู่สากลด้วย
ใช่ อืม
ปรากฏว่าเด็กอักษรกลุ่มหนึ่งขอมาจัดให้
21ภาษาพอไหม
21 ภาษาเลยพอไหม
พอไหมพอไหม
เริ่มจาก4ก่อนไปเดี๋ยวจะขยายไปเรื่อยๆเอาเริ่มจากเพจ
จริงเขามีทุกภาษามาแล้วนะคะ
A ก่อนเลยนะ
ภาษารัสเซีย
ภาษารัสเซีย
รัสเซียเลยนี่มาเลย
นี่ภาษารัสเซียนี่แถลงการม็อบแปลเป็นภาษารัสเซียแล้วก็โพสต์ขึ้นโซเชียลมีเดียถัดไปเป็นภาษาผม
อืม อืม ภาษาจีน
จีนหรือญี่ปุ่น
จีนจีน
ภาษาจีนใช่ไหม
ภาษาจีนตัวหนังสือข้างบนเป็นภาษาจีน
ภาษาจีนนะ
อืม
ต่อไปนี้ก็คือภาษาจีนเพจต่อไปก็คือภาษาจีนเนี่ยนะครับ
อืม อืม
นะฮะถัดจากภาษาจีน
ฝรั่งเศส
ถัดจากภาษาจีนต่อไปก็คือ French language
อ๋ออันนี้ภาษาญี่ปุ่น
อ๋อเป็นภาษาญี่ปุ่นเมื่อสักครู่อ๋อโทษเป็นภาษาญี่ปุ่นประทานโทษ
อ๋อขอโทษขอโทษอันนี้ดูผิดอันเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
ก็
อืม
คนแก่มันโง่อ่ะ
อืมสับสนนะระหว่างจีนกับญี่ปุ่นคล้ายๆกันอืม
ก็คนแก่มันโง่อ่ะ ประทานโทษภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่ภาษาจีน
อืมอ๋อไม่ได้ดูตัวข้างหน้าอืม
อ่ะต่อไปนี้ก็คือภาษาฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
สุดยอดไหมแต่ที่จริงผมอยากเห็นภาษาอาหรับอ่ะ
21ภาษานะ มี
มีใช่ภาษาอาหรับ
มีเขาแปลนะเขามีมาหมดแล้วนะนี่เลือกมาบางส่วนให้
มีเหรอ มีเหรอ โอ้โห
อาหรับก็มีตากาล็อกก็มีคุณดนัยอยากจะเอาอะไรอ่านแต่เราอ่านกันไม่ออกนะ
สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอด
อาหรับิกก็มีเอาอะไรคะเขามีครบค่ะ
สรุปนะ เด็กทำได้แถลงการ21ภาษาต่างชาติ
สุดยอดอ่ะ
สุดยอด
อืม
โอ้โห
มีหลายคนบอกว่าในม็อบแกนนำไปดูแล้วไปสแกนแล้วนะหลายคนเป็นเด็กเรียนเก่งของแต่ละคณะของมหาวิทยาลัย
ใช่ ใช่
เป็นเด็กระดับ top ๆแล้วได้คุยกับอาจารย์หลายคนอาจารย์บอกยืนยันจริง
อืม
แทบทุกคณะนะไม่ใช่แค่รัฐศาสตร์หรือนิตินะเศรษฐศาสตร์หรืออะไรเขาบอกว่าเป็นเด็กหัวดีเด็กเรียนเก่งทั้งสิ้นเลยอืม
คือ ตรงนี้เป็นทิศทางที่น่ายินดีเพราะสมัยเราเรียนหนังสือ
อืม ค่ะ
ไอ้เด็กเรียนดีหัวดี
เรียน
เรียกว่าเด็กเรียนหรือเด็กคกทุย
ก็เรียน
เด็กคกทุยหรือเด็กเรียน
อืม
ไอ้เด็กคกทุยเด็กเรียนสังคมจะแคบ
เออเพราะเรียนไง
สังคมจะแคบ
อืม
ไฟเรียน
เรียนจริงๆตั้งใจเรียนจริงๆเอาเกียรตินิยม
ไฟคะแนน และก็ไฟที่หนึ่ง
เออที่หนึ่งกับเกียรตินิยม
อะไรประมาณนั้น แต่คราวนี้ ครั้งนี้ปรากฏว่าเด็กคกทุยในอดีต
เขารู้สึกรู้สากับสังคมนะเขารับรู้นะ
เขาเริ่มรู้สึกรู้สากับสังคมเขาเริ่มกระโจนออกมาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทางสังคมผมถือเป็นทิศทางที่ดีนะ
แล้วลองคิดดูเด็กเก่งจะ create ขนาดไหน
<laughs> สุดยอดผมบอกว่าลบกับเด็กยุคนี้
โอ้
ชนะยาก
อืม